น้องมีปืนขายไหมมีเจ้าแบบนะแบบดีหรือแบบธรรม,มดาแบบอย่างดีมาเลยเอาแบบสั้นหรือแบบยาวสั้นไงไ้อัดแก๊สหรืออัดลมอัดลมเอาลูกโม่แมกซ์ฟินแมกซ์ฟินดำด้านหรือดำเงาดำด้านลเป้เออ หมดเอาแล้วเหลือแบบไหนมั้งเนี่ยหมดทุกแบบเอาอีเตี้ยแลูกจะถามอะไรแยะเนี่ยมันเสียเวลาเขาใจปะมีมีเตกคุญแจนเอาเอาไหมเอามาเอาแบบเหล็กเหล็กเลยอะไรมึงเอามาหมดอ่ะมาวางเองเลยเดี๋ยวคุเลือกเองเอาน้ำเปล่าด้วยเอาเอาน้ำน้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำอะไรออกมาเก๊กโค้กเก๊กควยอะไรมาทอามันไม่มีเก๊กคว้นน้ำอะไรก็ได้ก็ไม่เอาดิโอ้ย